สวัสดีครับ ผมพีรศักดิ์จิตแช่มชื่น จาก เอส พี อลูมิเนียมและแอร์บ้าน ความพึงพอใจของลูกค้าคืองานบริการของเรา จากตอนที่แล้ว ผมได้นำเสนอเรื่องของการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเบื้องต้นไปแล้วนั้น วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบต่างๆ และการทำงานของเครื่องปรับอากาศว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง วงจรการทำงานเป็นยังไง เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ ส่วนประกอบและการทำงานของเครื่องปรับอากาศ อุปกรณ์หลักที่ใช้สำหรับระบบการทำความเย็น หมายถึงอุปกรณ์หลักที่จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้ โดยมีขั้นตอนการทำงาน แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนดังนี้ หนึ่ง การอัด คอมเพรสเซอร์ สอง การควบแน่น คอนเดนเซอร์ สาม การขยาย expansion valve สี่ การกลายเป็นไอ evaporator คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ดูดสารทำความเย็นจาก evaporator สถานะก๊าซอุณหภูมิต่ำ แรงดันต่ำ แล้วทำการอัดให้เป็นก๊าซที่มีแรงดันสูงและอุณหภูมิสูง ส่งต่อไปยังคอยล์ร้อนหรือคอนเดนเซอร์ เพื่อทำการควบแน่นต่อไป คอนเดนเซอร์ สารทำความเย็นจะไหลผ่านแผงคอยล์ร้อน โดยมีพัดลมเป่าเพื่อช่วยระบายความร้อน ทำให้สารทำความเย็นที่ออกมาจากคอยล์ร้อน กลับตัวจากก๊าซมาเป็นของเหลว ในสถานะอุณหภูมิสูงแรงดันสูง จากนั้นจะถูกส่งต่อไปยังอุปกรณ์ลดแรงดัน หรือ expansion valve expansion valve หรือ cap tube จะทำหน้าที่ควบคุมการไหลของสารทำความเย็นที่เป็นของเหลวให้มีอุณหภูมิต่ำลง เมื่อสารทำความเย็นไหลผ่านอุปกรณ์ลดแรงดัน จะมีแรงดันและอุณหภูมิที่ต่ำมาก แล้วไหลเข้าสู่คอยล์เย็นหรือ evaporator โดยปกติ cap tube จะมีลักษณะเป็นท่อรูเข็ม ควบคุมสารทำความเย็น อาจจะสั้นหรือยาวตามขนาด บี ที ยู ที่เลือกใช้ Evaporator สารทำความเย็นจะไหลวนผ่านแผงคอยล์เย็นหรือ evaporator โดยมีพัดลมเป่าเพื่อช่วยดูดซับความร้อนภายในห้องเพื่อให้อุณหภูมิในห้องลดลง สารทำความเย็นที่ไหลผ่านคอยล์เย็นจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นก๊าซ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่แรงดันยังคงที่ จากนั้นจะถูกส่งต่อไปเข้าไปยังคอมเพรสเซอร์เพื่อทำการหมุนเวียนน้ำยาในต่อไป อุณหภูมิที่ได้ เมื่อสารทำความเย็นถูกอัดผ่านคอมเพรสเซอร์ออกมา จะมีอุณหภูมิสูงอยู่ราว เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส เมื่อไหลผ่านแผงคอนเดนเซอร์ จะถูกระบายความร้อนทำให้อุณหภูมิลดลงเหลืออยู่ที่ราว สี่สิบ องศา และเมื่อสารทำความเย็นไหลผ่าน cap tube หรือตัว expansion valve ตัวนี้เป็นตัวลดแรงดันทำให้อุณหภูมิ ลงต่ำถึง สี่จุดห้า องศาเซลเซียส และเมื่อไหลผ่าน คอยล์เย็นหรือ evaporator พัดลมจะดูดอากาศจากภายในห้อง เป่า ลมเย็นออกหน้าคอยล์เย็นอยู่ที่ราว สิบสาม องศาเซลเซียส อุปกรณ์ตัวช่วยหมายถึงอุปกรณ์ที่มีหรือไม่มีก็ได้ ประกอบไปด้วย Dryer Filter Dryer Filter ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกและเก็บความชื้นที่ปนมากับสารทำความเย็น เลือกใช้ให้ตรงกับชนิดสารทำความเย็นที่ใช้ในระบบ ขนาดท่อสารทำความเย็น เมื่อเครื่องทำงานจะมีสถานะอุ่นๆ จะอยู่ระหว่างขาออกของคอนเดนเซอร์ก่อนเข้า cap tube ห้ามติดตั้งย้อนศรและควรติดตั้งในแนวตั้งโดยให้ศรชี้ลงด้านล่าง จะทำให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด คำแนะนำ เมื่อทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่จะต้องทำการเปลี่ยน cap tube และใส่ dryer filter ด้วยทุกครั้ง ที่ดูน้ำยา sight glass หรือตาแมว หมายถึงที่ดูสารทำความเย็นว่ามีสภาพอย่างไร จะติดอยู่ที่ตำแหน่งท่อทางออกจากคอนเดนเซอร์ เพื่อตรวจสอบดูว่าในระบบมีน้ำยาเต็มพอดีหรือไม่ ถ้ามีน้ำยาเพียงพอจะไม่มีฟองอากาศ แต่จะมองเห็นเป็นน้ำใสๆไหลผ่านช่องกระจก และถ้าน้ำยาไม่เพียงพอก็จะเห็นเป็นฟองอากาศไหลผ่าน ตัวระเหยน้ำยา Accumulator จะติดตั้งที่ท่อทางออกของ Evaporator ก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์ ทำหน้าที่เป็นตัวระเหยน้ำยา ซึ่งเป็นของเหลวที่ยังหลงเหลือจากการแปรสภาพเป็นก๊าซไม่หมดภายใน Evaporator ก่อนที่จะส่งเข้าคอมเพรสเซอร์ Strainer ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรก จะติดตั้งก่อนเข้า cap tube โดยปกติมักจะอยู่คู่กันเสมอ เวลาเปลี่ยนมักจะเปลี่ยนพร้อมๆกัน ชนิดของสารทำความเย็นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันสำหรับแอร์บ้านทั่วๆไป ประกอบไปด้วยสารทำความเย็นชนิด อาร์ ยี่สิบสอง เป็นสารทำความเย็นที่มีใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย แต่เครื่องที่มีขนาดต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน พี ที ยู ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะถูกยกเลิกการผลิต เนื่องจากเป็นสารทำความเย็นชนิดทำลายชั้นบรรยากาศ แต่สารทำความเย็น อาร์ ยี่สิบสอง ยังคงมีจำหน่ายให้กับเครื่องที่ถูกติดตั้งไปแล้วอีกระยะหนึ่ง การเติมสารทำความเย็นสามารถเติมได้ทั้งแบบก๊าซและแบบของเหลว ค่าแรงดันปกติจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปอนด์ ปกติจะเติมอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปอนด์หรือตามแผ่นป้ายกำกับ สารทำความเย็นชนิด อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เป็นสารทำความเย็นอีกชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้แทน อาร์ ยี่สิบสอง การเติมสารทำความเย็นจะต้องเติมแบบของเหลวโดยชั่งน้ำหนักเท่านั้น โดยปกติจะต้องคว่ำถังเติม เนื่องจากมีส่วนผสมระหว่าง อาร์ สามสิบสอง และ อาร์ หนึ่งสองห้า ซึ่งเป็นสารทำความเย็นที่มีจุดเดือดต่างกัน แรงดันปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ปกติจะเติมโดยการชั่งน้ำหนักตามแผ่นป้ายกำกับ สารทำความเย็นชนิด อาร์ สามสิบสอง เป็นสารทำความเย็นล่าสุดที่นำมาใช้เนื่องจากไม่ทำลายชั้นบรรยากาศ การเติมสารทำความเย็นสามารถเติมได้ทั้งแบบก๊าซและแบบของเหลว แรงดันปกติจะอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ ปกติจะเติมโดยการชั่งน้ำหนักตามแผ่นป้ายกำกับ เพิ่มเติมในส่วนในส่วนของสารทำความเย็นชนิด อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เวลาเติมจะต้องคว่ำถังน้ำยาเติมแบบของเหลวโดยชั่งน้ำหนักตามป้ายกำกับเท่านั้น ในกรณีที่น้ำยารั่วออกจากระบบ จะต้องปล่อยน้ำยาทิ้งทั้งหมดแล้วทำการเติมใหม่เท่านั้น เนื่องจากเป็นสารทำความเย็นผสมระหว่าง อาร์ สามสิบสอง กับ อาร์ หนึ่งสองห้า ซึ่งมีจุดเดือดที่แตกต่างกันทำให้การระเหยของสารทำความเย็นไม่เท่ากันในตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ว่ามีอะไรบ้าง เครื่องมือแต่ละชิ้นทำงานอย่างไร หากท่านชอบเนื้อหาในส่วนที่ผมนำเสนอ ช่วยกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาในตอนต่อไปสำหรับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ การตรวจเช็ค การซ่อม การล้างแอร์บ้าน หรือหากท่านมีข้อสงสัยและคำถาม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Comment ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเนื้อหาในส่วนของเครื่องปรับอากาศ แต่เพียงเท่านี้โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ